จริงหรือดื่มกาแฟแล้วจะเสพติด
คลิปนี้มีคำตอบ โดยคุณหมอศักดาได้ให้คำตอบว่าไม่จริงเลยค่ะ การดื่มกาแฟไม่ทำให้เสพติด เอ๊ะ บางคนบอกว่าไม่ติดจริงหรอ บางวันที่ไม่ดื่มเนี่ยปวดหัวแบบตึ๊ก จริงค่ะทุกคน เพราะว่ากาแฟเนี่ยไม่เหมือนกับสารเสพติดอื่นๆนะคะ ไม่เหมือนกับสุราบุหรี่หรือว่าสารเสพติด ที่เวลาที่ไม่ทานเนี่ยจะรู้สึกแบบลงแดงหรือว่าอยากจะทานในปริมาณที่เพิ่มขึ้นค่ะ แต่อาการที่เราติดนั้นเป็นเพราะว่าเราติดใจหรือเปล่า เกิดจากการที่เราเนี่ยทานเป็นประจำทุกวันทุกวันเลยรู้สึกว่าวันไหนที่ไม่ได้ทานเนี่ยก็อยากจะทาน สรุปเลยนะคะ การดื่มกาแฟไม่ได้ทำให้เราเสพติด แต่อาจจะทำให้เราติดใจนะคะ ซึ่งกาแฟที่ทำให้ใบเตยติดใจนั้น เดี๋ยวแอบกระซิบใต้คลิปนะคะสำหรับใครที่ติดใจกาแฟตัวไหนอยู่เดี๋ยวลองพิมพ์คอมเมนต์มาแชร์ลิงก์แบ่งปันกันได้เลยสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเกร็ดความรู้ดีๆในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวไปชงกาแฟแก้วโปรดก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ